พิธาหายป่วยแล้วกลับยานแม่ธรรมศาสตร์ร่วมงานปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ พิธาหายป่วยแล้วโพสต์ภาพบรรยากาศร่วมงานปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ระบุกลับยานแม่ธรรมศาสตร์ในฐานะศิษย์เก่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2566 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลโพสต์เฟซบุ๊กพิธาลิ้มเจริญรัตน์พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นภาพเซลฟี่ตัวเองนั่งรอหน้าเวทีและบรรยากาศด้านหลังเป็นนักศึกษาใหม่ภายในหอประชุมใหญ่ของอาคารกิติยาคารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตพร้อมระบุข้อความว่ากลับยานแม่ธรรมศาสตร์ University ร่วมต้อนรับเพื่อนใหม่ทุกคนครับ ทั้งนี้นายพิธาเป็นแขกรับเชิญพิเศษร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆกับน้องๆนักศึกษาในฐานะศิษย์เก่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ระหว่างมาร่วมกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำการศึกษา 2566 ซึ่งก่อนหน้านี้นายพิธาแอดมิดเข้าโรงพยาบาลเนื่องจากป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่